ชาวเน็ตชื่นชมคุณแม่ชมสอนลูกชายสองฝาแฝดระหว่างรอร้านอาหารเปิด ถือว่าเป็นคุณแม่ตัวอย่างของใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียวค่ะสำหรับคุณแม่ชมพู่ อารยาเอฮาเกตด้วยมุมมองและทัศนคติในการเลี้ยงดูลูก ๆ ที่ทำเอาหลาย ๆ คนประทับใจ แถมยังชื่นชอบในการเลี้ยงดูลูก ๆ ที่เรียบง่าย เรียกว่าติดดินจริง ๆ ค่ะ อย่างล่าสุดก็ทำเอาหลาย ๆ คนชื่นชมและประทับใจคุณแม่ชมอีกแล้วนะคะ ที่สอนลูกชายฝาแฝดระหว่างรอร้านอาหารเปิดที่ประเทศญี่ปุ่น ต้องบอกเลยว่าทริปการไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้เป็นการยกขบวนไปทั้งครอบครัวเลยค่ะ โดยจะเห็นคุณแม่ชมนะคะ อัปเดตภาพเก๋ๆน่ารักน่ารักของลูกชายลูกสาวมาให้ได้ชมกัน แถมยังถ่ายคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกๆ มาให้ได้ชมกันอีกด้วยค่ะ อย่างล่าสุดนะคะ คุณแม่ก็ได้โพสต์คลิปพาลูกๆ ไปรอคิวร้านอาหาร พร้อมกับแคปชั่นว่าคิวแรกครับ โดยในคลิปค่ะจะเห็นว่าสองหนุ่มฝาแฝดสายฟ้าพายุจะหิวกันน่าดูเลยทีเดียว มีอาการงอแงตามประสาเด็ก อย่างพี่สายฟ้านะคะที่นั่งอยู่กับพื้นแล้วบอกคุณแม่ว่าร้านนี้ช้ามากเลย พร้อมกับลุกขึ้นมาบอกอีกว่ายืนรอไม่ไหวแล้ว ด้านคุณแม่ชมก็บอกว่าก็ลงไปนั่งแบบเมื่อกี้แหละ ไม่ไหวก็ลงไปนั่ง และพี่สายฟ้าก็ถามย้ำแม่ชมอีกว่าอีกกี่นาทีครับแม่ ส่วนน้องพายุที่ถามคุณแม่อีกว่าทำไมร้านนี้ช้าจัง ด้านแม่ชมก็บอกไปว่าเขาไม่ได้ช้าหรอกลูก เขาตรงเวลาครับ งานนี้นะคะ ถือว่าคุณแม่เนี่ยรับมือกับสองหนุ่มได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ และหลายๆ คนค่ะที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ก็ต่างเอ็นดูในความหิวของสองหนุ่ม พร้อมกับชื่นชมวิธีการรับมือการสอนของคุณแม่ชม อย่างเช่นนะคะ บอกว่าแม่ก็หิวแต่ต้องรอนะครับ แม่สอนให้รู้จักรอ ครอบครัวคุณภาพ ชอบที่แม่ชมสอนมาก ไม่ช้าหรอกลูกเขาตรงเวลา ไม่ช้าหรอกเขาตรงเวลา ชอบคำตอบนี้มากๆเลย มีพลังเด็ดขาด แม่ชมเยี่ยมมาก ฝึกความอดทนให้กับเด็กๆ เอาเป็นว่าเราไปดูคลิปเต็มๆกันเลยดีกว่าค่ะ
กำลังดู ร้านนี้ช้ามากเลยอ่ะแม่ ตอนพี่เล็กฟ้ายืนรอไม่ไหวอ้าวนี่อ่ะ แม่พี่เล็กฟ้ายืนไม่ไหวแล้วอ่ะ
ก็ลงไปนั่งแบบเมื่อกี้แหละ ไม่ไหวก็ลงไปนั่ง
แม่ครับอีกกี่นาที
ใกล้แล้วครับ
อีก15 นาทีเหรอ
ไม่ถึงครับ
อีกกี่นาที อีก7
ไม่ถึงครับ
8 9
ไม่เกิน2 นาทีครับ
3 นาทีแม่เมื่อไหร่จะถึง
เนี่ยเขากำลังจะมาเปิดร้านแล้ว
แม่ทำไมถึงงานนี้เขาช้าจัง
ไม่ช้าหรอกลูกเขาตรงเวลาครับ
ตามมาก
นี่ยุยุดูเร็ว ยังวืด ยังอีก
แม่เมื่อไหร่ร้านนี้เขาจะเปิด เดียว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หิวแล้ว ไม่ได้เส้นพี่ไปมาแล้วครับ
เปิดแล้วโว้ย เยอะ ไปเร็ว
เรียกว่าคุณแม่ชมนะคะสอนให้รู้จักอดทนในการรอ ส่วนสองฝาแฝดก็น่ารักค่ะ งอแงแต่ไม่โวยวายน่าชื่นชมจริงๆค่ะ